สวัสดีครับผมอยู่กับผมโบ๊ททำทุกอย่าง Channel ก็เป็นช่องที่ทำทุกอย่างตามชื่อช่องเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคลิปรีวิวคลิปกินคลิปเที่ยวคลิปเล่าเรื่องคลิปผีทุกอย่างเลยเราทำมีโอกาสเข้ามาได้ทำคลิปอะไรเราทำทั้งหมดเลยคนที่ติดตามอยู่แล้วก็จะทราบดีอยู่แล้วนะครับผมแต่คนที่เพิ่งเข้ามาติดตามก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับช่องเราแล้วก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับไม่ได้ลงคลิปวันเสาร์เล่าเรื่องหลอนเพราะว่าป่วยตัดคลิปไม่ทันจริงๆอย่างตอนนี้ก็จะสังเกตว่าเสียงเนี่ยก็จะยังบี้ๆอยู่เลยแล้วก็สำหรับวันนี้จะเป็นคลิปรีวิวจริงๆเนี่ยรีวิวมาหลาย part แล้วแต่ยังไม่ได้ตั้งชื่อรายการให้มันเป็นกิจจลักษณะเลยก็ขอตั้งเลยแล้วกันนะครับเป็นรีวิวบ้านๆครับผม ก็สำหรับการรีวิวของเรานะครับก็จะเป็นการรีวิวแบบกระชับเรียบง่ายได้ใจความไม่ต้องเจาะลึกในเรื่องข้อมูลทางเทคนิคมากมายนักนะครับก็เอากันแบบรีวิวกันง่ายๆเลยแล้วก็ภาษาบ้านๆเลยนะครับจบกันแบบรวดเร็วเข้าใจได้ใจความเลยครับผมสำหรับตัวสินค้าที่เรานำมารีวิวในวันนี้เป็นไขควงคลัชกึ่งไขควงกระแทกทำไมผมถึงเรียกว่าเป็นไขควงคลัชกึ่งไขควงกระแทกอย่างกรณีตัวนี้ Dewalt DCF 601 ตัวนี้จะเรียกว่าเป็นไขควงคลัชไขควงคลัชคือจะมีการปรับคลัชที่ละเอียดในการที่ทำงานเนี่ยเราต้องการแรงบิดที่มากหรือน้อยเราสามารถปรับที่คลัตช์ได้เลยและสามารถกดสวิตช์จมโดยที่เราไม่ต้องห่วงว่าแรงบิดเนี่ยมันจะเกินไปจนทำให้ชิ้นงานเราเสียหายตัวนี้คือไขควงคลัตช์หรืออย่างแม้กระทั่งไขควงไจโรที่เป็นระบบคลัตช์อย่างเงี้ยก็เหมือนกันก็จะไม่มีการปรับสวิตช์ความแรงอะไรนะที่เบอร์1เบอร์2อะไรคือจะเป็นการปรับที่คลัตช์อย่างเดียวแต่เจ้าตัวนี้นะครับผม BOSCH GSR 12 V 35 HF ตัวนี้เป็น 12 V Brushless Motor แบตเตอรี่ที่ผมใช้อยู่เนี่ยเป็นแบตเตอรี่ 2 แอมป์เท่านั้นนะครับก็ต้องบอกว่ากินแบตเตอรี่น้อยแล้วก็ให้การใช้งานที่ยาวเลยนะครับผมสำหรับก่อนจะไปเข้าเรื่องเนี่ยเรามาที่เรื่องราคาค่าตัวกันก่อนเลยนะครับราคาค่าตัวของเขาเนี่ยตัวเปล่าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 บาทนะครับแบตเตอรี่ต่อ 1 ก้อนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 700-800 บาทแล้วก็แท่นชาร์จผมอยู่ที่เราจะเลือกซื้อเลยว่าเราจะซื้อแบตเป็น1ก้อนหรือ2ก้อนนะครับก็ลองดูนะแท่นชาร์จเนี่ยก็อยู่ราคาประมาณไม่ถึงพันหรืออาจจะประมาณพันหนึ่งแล้วแต่ใครจะหาซื้อได้เนาะแต่ผมเนี่ยอันนี้คือซื้อบนห้างเลยนะครับเพราะฉะนั้นราคาก็อาจจะสูงหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าซื้อตามช่องทางออนไลน์เนี่ยราคาก็อาจจะถูกนิดนึงเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าใครสนใจนะผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อนะครับที่เป็นสินค้าแท้นะครับแล้วก็ราคาดีไว้ที่ใต้ description นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องแบตเตอรี่แล้วก็แท่นชาร์จนะครับก็ลองไปหาซื้อมาใช้สอยกันดูว่ามันใช้งานดีขนาดไหนแต่ว่าตรงนี้เราจะรีวิวให้ดูก่อนคือมันใช้งานค่อนข้างดีมากๆจะบอกว่าไม่ลงข้อมูลทางเทคนิคเลยก็อาจจะไม่ได้นะครับก็ต้องขอให้ข้อมูลนิดนึงนะครับว่าสำหรับเจ้าตัวนี้มีการปรับเกียร์ที่เกียร์1และเกียร์2แล้วก็ยังมีการปรับคลัตช์ด้วยนะครับผมนี่ ปรับคลัตช์ที่ตรงนี้แล้วก็มีการปรับเกียร์เป็นเกียร์1เกียร์2ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถึงเรียกว่าเป็นไขควงคลัตช์กึ่งไขควงกระแทกซึ่งมันมีระบบกระแทกหรือเปล่าเนี่ยตัวเนี้ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่มันก็มีแรงบิดที่ค่อนข้างสูงพอจะใช้งานได้พอสมควรข้อมูลของเขานะครับก็คือ แรงบิดนะครับสำหรับเกียร์1เนี่ย ปรับแรงบิดสูงสุดได้ที่20 นิวตันเมตรนะครับแต่ถ้าเป็นเกียร์2เนี่ยจะได้ที่35 นิวตันเมตรเลยนะครับความเร็วรอบในการเดินตัวเปล่านะครับอยู่ที่เกียร์1นะครับอยู่ที่0ถึง460 รอบแต่ถ้าเป็นเกียร์2เนี่ยอยู่ที่0ถึง 1,750 รอบต่อนาทีก็ถือว่าค่อนข้างแรงขนาดการจับดอกเป็น 6.35 มิลลิเมตรก้าน X นะครับผมหรือก้านหกเหลี่ยม ในลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็คือสามารถที่จะเอามาสวมใช้งานได้เลยนะครับลักษณะการจับดอกของเขาเนี่ย ไม่เหมือน Dewalt นะครับก็คือ เราใส่ลงอย่างเงี้ยกดลงไปยังไงมันก็ไม่ลงนะครับเราจะต้องดึงปลอก นี่มันก็จะลงมาล็อกแบบนี้นะครับแล้วก็เวลาที่เราจะปลดออกเราก็ดึงเข้าหาตัวนะครับเข้าหาตัวเครื่องนะแล้วปลดออกถ้าเป็น Dewalt เนี่ยการจับดอกของเขาเนี่ยสามารถที่จะสวมลงไปได้เลยบล็อกเลยนะครับแบบนี้แล้วก็เวลาที่เราจะเอาออกเนี่ยเราจะต้องดึงขึ้นนะครับคือดึงตัวปลอกเนี่ยออกจากตัวเครื่อง ไม่แน่ใจว่า BOSCH เนี่ยจะเป็นแบบนี้ทุกรุ่นหรือเปล่าเพราะว่าผมก็เพิ่งใช้ BOSCH ตัวแรกนะครับตัวนี้เป็นรักแรกพบเลย
君の虜になってしまえばきっとこの夏。
ก็คือเดินเข้าไปในห้างตั้งใจที่จะไปหาไขควงกระแทกหรือไขควงคลัตช์ก็ได้สักตัวหนึ่งที่มันมีลักษณะที่เป็นแบตเตอรี่แบบนี้นะครับแบบสวมเข้าตูดแล้วไม่ได้ยื่นมาข้างหน้าจะเห็นว่าอย่างในกรณี DCF 601เนี่ยเห็นไหมครับตัวแบตเตอรี่เขาเนี่ยจะยื่นออกมาข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นบางทีเข้าซอกเข้าอะไรเนี่ยก็อาจจะลำบากนิดนึงแต่ตัวนี้คือไม่ยื่นออกมาก็เป็นรักแรกพบเลยก็ถูกใจ ก็เลยจัดมาเลยนะครับผมทีนี้ชนิดของแบตเตอรี่เป็นลิเธียมไอออนน้ำหนักนะครับไม่รวมแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 0.57 กิโลกรัมก็คือไม่ถึง1กิโลแล้วก็การปรับตั้งแรงบิดเนี่ย20บวก1ก็คือ max นั่นแหละนะครับผม ประมาณนี้ นี่บวก1ก็คือ เป็นการเข้าในโหมดเจาะเลยอันนี้คือเต็มที่เลย max เลยนะครับผมเห็นไหม นี่นะ อันนี้คือเบอร์ max สุดนะครับแล้วก็จะมีปรับได้ตั้งแต่1ถึง20อีกนะครับก็คือเป็นการปรับคลัตช์นะครับมีการปรับขันเข้าขันออกในลักษณะตรงนี้นะครับแล้วก็มีไฟส่องสว่างที่เป็น LED เป็นสี warm light นะครับแบบนี้จะไม่เหมือนอย่างในกรณีของ Dewalt ส่วนใหญ่จะทำเป็นสีขาวนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะให้ไฟ LED ที่เยอะนะครับอย่างDCF 601 ตัวนี้เป็น16 12 โวลต์16 12 โวลต์16 12 โวลต์ 16 12 โวลต์เหมือนกัน ลิ้นพันกันแล้วตัวนี้เป็น 12 โวลต์เหมือนกันนะแล้วก็เป็น brushless motor เหมือนกันนะแต่ว่าก็จะมีแบตในลักษณะที่ใหญ่ยื่นออกมาแบบนี้เนาะแต่ว่าไฟ LED ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสว่างมากๆเลยหรือแม้กระทั่งแบบตัวเล็กๆอย่างตัวไขควงไจโรตัวนี้นะครับ860เนี่ยเห็นไหมก็ยังมี LED ถึง2ดวงแล้วก็เป็นแสงขาวก็จะ ไม่เหมือนอย่างของ BOSCH นะครับ BOSCH ในกรณีนี้จะให้เป็นแสง warm light เห็นไหมครับ ถามว่ามัน สว่างพอไหมไม่สว่างพอแล้ว เพียงพอต่อการใช้งานแล้ว จับกระชับมือลักษณะตัวเล็กแล้วก็ให้ balance ที่ดีนะครับ สามารถที่จะตั้งลงตรงๆแบบนี้บนโต๊ะได้นะครับ โดยที่ไม่ล้มนะครับ ถึงแม้แบตเขาจะไม่ได้ยื่นออกมาก็แล้วแต่ข้อมูลก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับข้อมูลทางเทคนิคเราจะให้กันคร่าวๆแค่นั้นไม่ต้องเยอะทีนี้ลองมาดูว่าด้วยแรงของเขาเนี่ยมันสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างในกรณีนี้สังเกตดูว่าผมไปเจาะปูนนะครับ เป็นผนังอิฐบล็อกก่อฉาบก็สามารถที่จะเจาะได้ แล้วก็ตอนที่ผมเจาะเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ได้ตรงช่องอิฐบล็อกด้วย แต่ก็สามารถที่จะเจาะได้ แต่ว่าในส่วนนี้ต้องบอกนิดนึงนะครับ ว่าการที่เราจะนำไปเจาะปูนสำหรับตัวไขควงคลัชหรือไขควงกระแทกก็แล้วแต่เราจะต้องเลือกดอกให้เขาดีๆนิดนึง เพราะว่าถ้าพูดกันตามจริงเนี่ยคือเราใช้งานเครื่องมือผิดประเภท เพราะว่าเขาไม่ได้ออกแบบมาสำหรับเจาะ แต่ว่าทำมาให้เจาะได้นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องใช้ดอกดีๆนิดนึงสำหรับตัวเนี้ยที่ผมเจาะปูนใช้เป็นดอกโอนิชิตัวนี้ผมรีวิวไปแล้วนะครับ มันเจาะปูนดีมากๆ โดยที่ไม่ต้องใช้ระบบกระแทก หลายคนเนี่ยจะสับสน เอ้าก็มันไขควงกระแทกมันก็มีระบบกระแทกไม่ใช่เหรอ มันไม่เหมือนกันนะครับ ระบบกระแทกของสว่านกับระบบกระแทกของไขควงกระแทกเนี่ยพูดไปในหลายคลิปแล้ว แต่ก็บอกในคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ระบบกระแทกของสว่านกระแทกเนี่ยคือมันจะกระแทกอย่างนี้ นะครับมีการตอกดอกจากตูดนะเพื่อให้เกิดแรงกระแทกในการเจาะปูนนะครับ แต่ว่าสำหรับไขควงกระแทกเนี่ยแรงกระแทกของเขาจะเป็นแรงกระแทกเพื่อเพิ่มแรงบิดนะครับ เพื่อเพิ่มแรงบิดแรงหมุน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้กระแทกเพื่อช่วยในการเจาะปูนนะครับ ก็เท่ากับว่า ดอกสว่านที่เรานำมาใช้เนี่ยต้องเป็นดอกสว่านเจาะปูนที่ไม่ต้องใช้ระบบกระแทก แล้วก็ ดอกเนี่ยต้องมีความคมพิเศษนะครับ ก็คืออย่างตัวนี้โอนิชิเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็น high-end แล้วนะครับสำหรับดอกสว่านเจาะปูนนะครับ เป็นระดับ high-end เลยตัวนี้นะครับ ก็เจาะได้นะครับ หรือว่าการที่เราไปเจาะไม้นะครับ ผมก็สามารถเจาะได้นะครับ ดอกที่ผมใช้เจาะไม้เนี่ยเป็นดอกของ Dewalt นะครับ ก็สังเกตดูว่ามันเจาะได้จมง่ายๆเลย เป็นดอกนี้เลยนะครับ ขนาดก็ 0.65 มิลนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็เจาะเข้าได้นะครับ หรือแม้แต่ว่าเราเอาไปยิงน็อตเข้าไม้นะครับ ก็สามารถยิงได้ที่รวดเร็วมากๆนะครับ รวดเร็วมากๆเลยไม่เหมือนกับไขควงคลัชบางตัวเนี่ยที่แรงบิดค่อนข้างน้อยนะครับ ก็อาจจะยิงเข้ายากนะ เพราะว่าน็อตที่เราไปยิงเนี่ยก็ยาวพอสมควรเลย นี่น็อตตัวนี้เลยนะครับเนี่ยที่เอาไปยิงเนี่ย พอดีหาไม้บรรทัดไม่เจอ ตัวเนี้ยความยาวในน่าจะอยู่ประมาณ1นิ้วนะครับผมประมาณนี้แล้วกันก็สามารถที่จะยิงเข้าได้เลยแบบง่ายเลยนะครับ แล้วก็สามารถยิงออกได้ง่าย ๆด้วยนะครับ แรงบิดเนี่ยเพียงพอเลย หรือแม้แต่การเอามาเจาะเหล็กนะครับ อย่างในคลิปเนี้ยที่เห็นนะไม่ใช่เหล็กนะครับเป็นอลูมิเนียม พอดีผมหาเหล็กไม่ได้นะครับ เหล็กที่แบบจะทิ้งจะเสียอะไรเงี้ยไม่มีนะครับ ก็เลยเอาอลูมิเนียมมาเจาะให้ดู ซึ่งเป็นอลูมิเนียมที่มีความแข็งพอสมควรนะครับ เป็นชิ้นส่วนโปรเจคเตอร์ไฟหน้ารถยนต์นะ ก็ถือว่าเจาะได้ง่ายมากๆนะครับ นิ่มมากๆเลย แต่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าดอกเนี่ยมีผลนะ เพราะอย่างที่บอกเลยว่าเราเอา ไขควงเนี่ยมาใช้เจาะเนี่ยซึ่งมันไม่ใช่สว่านเขาไม่ได้ออกแบบมาเจาะโดยตรงเนี่ยเราก็ต้องช่วยเขานิดนึงใช้ดอกให้เขาดีๆนิดนึงนะครับผมแต่ว่าถ้าการที่ว่าเราจะเอาไปขันเนี่ยมันตรงงานอยู่แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยประมาณนี้เลยสำหรับเจ้าตัวนี้ก็ถือว่ารักแรกพบผมไปเห็นเนี่ยคือสวยมากๆนะครับผมเปรียบเทียบดูนะกับตัว Dewalt DCF 601 เนี่ยก็เล็กกว่านะครับสั้นกว่าแต่ลักษณะเขาเนี่ยจะ ค่อนข้างแลอ้วนๆป้อมๆนิดนึงนะก็คือด้ามจับเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่นะจะไม่เหมือน 601 601 เนี่ยด้ามจับจะเล็กนะครับคือออกแบบมาเนี่ยคนละทรงกันนะครับอย่างที่หลายคนเคยพูดเลยคือ BOSCH เนี่ยมองด้วยหางตาปราดเดียวก็รู้ว่า BOSCH แต่จริงๆแล้ว Dewalt เขาก็ออกแบบมาแบบมองด้วยหางตาก็รู้ว่า Dewalt นะก็แล้วแต่คนชอบนะสำหรับผมเนี่ยผมใช้เครื่องมือผมไม่ได้เกี่ยงค่ายอยู่แล้วตั้งแต่ถูกๆอย่าง Total Ingo จนมาถึง Milwaukee นะครับที่เป็นระดับตัวแพงๆใช้นะครับหรือแม้กระทั่งไขควงด้ามเดียวราคา 2,000 กว่าบาทอย่างวีล่าอย่างเงี้ยผมก็ใช้นะคือถูกใจตัวไหน ก็ใช้เราไม่ได้เกี่ยงค่ายว่าจะต้องค่ายไหนเป็นค่ายไหนนะครับทุกค่ายมีดีมีเสียต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เลือกใช้ให้มันถูกต้องแต่ตัวนี้คือผมมาแนะนำสำหรับคนที่อาจจะลังเลว่าจะเอาไขควงกระแทกดีไหมแรงบิดจะเยอะกว่าหรือว่าจะเอาไขควงคลัตช์ที่ความละเอียดสูงกว่าก็แนะนำจบที่ตัวนี้ได้ครับผมสำหรับเจ้าตัว BOSCH GSR 12V 35 HX สวยงามก็ผ่านกันไปนะครับสำหรับรีวิวบ้านๆนะครับอย่างที่บอกเลยเราจะรีวิวให้มันกระชับเรียบง่ายสั้นได้ใจความที่สุดนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับใครถูกใจก็ลองไปหาซื้อดูเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อสำหรับตัวที่เป็นสินค้าแท้แน่นอนแล้วราคาดีที่สุดเท่าที่ผมหาได้ในออนไลน์นะจะทิ้งไว้ข้างล่างนี้โดยที่ไม่รวมโค้ดส่วนลดนะครับซึ่งใครอาจจะหาโค้ดส่วนลดอะไรได้ก็อาจจะถูกลงอีกจะทิ้งไว้ให้ที่ใต้ description นะครับถ้าผมหาแบบเป็นชุดเซตได้ก็จะทิ้งแบบชุดเซตถ้าหาไม่ได้ผมก็จะทิ้งไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่นะครับแท่นชาร์จหรือแม้แต่ตัวเครื่องนะครับทิ้งไว้ที่ใต้ description นี้เลยโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมทำสิ่งใดไม่ถูกใจใครหรือว่าขาดตกบกพร่องผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมก่อนจะจากกันไปฝากนิดนึงครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางเราทำออกมาแล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ